ถึงแล้วครับไกลมาก เอาไปเอากระเป๋ากันไหมเปิดหลังเหรอกระเป๋าผมโดนจันกูเลย โอ้โหจานเล่นแม่งไม่รู้เรื่องโคตรเลย เนี่ยเป๋าพวกน
ห้องพักสุดหรู
มุก
200 บาท
ฮะเออว่าจะซื้อตัวนี้อยู่
ดีชัดดีแต่งคืนยังชัดเลย
นี่โชว์เงือกก่อน
นี่ครับวันนี้นะนี่ตรงนี้คือที่เปิดนอนนะมาถึงไปด้วยตรงนี้ใครอะ
ช่างมัน
ไอ้นุ่นมึงนอนนี้
ข้ามไป
เพราะมันมีประตูไว้ นี่ทรายเจลูกปลา
กุ้งไงกุ้ง
กุ้ง นี่ใครวะเจลูกปลา
อันนี้ใส่กัน
ทรายกับนุ่น
เราอะก็
วันนี้ครับ
เรา
มึงให้กู
ผมเยี๊ยะวังลา วันนี้จะพาไปดูชีวิตสัตว์โลกครับ
ทำไมคุณถึงไม่อยู่อัมพวาครับ
ผมอกหักครับ